ตอนนี้เรานะคะ อยู่ที่ปากช่องค่ะ มาทำอะไรเหรอ ก็มาดูที่ค่ะ ตอนนี้ป๊าป๊าบ้าไปแล้วป๊าป๊าเนี่ยเขากำลังบ้าแบบอยากได้ที่ วันก่อนก็ไปดูที่นครปฐมตามพ่อถาไปใช่ไหม วันนี้มาปากช่องอีก แล้วก็วันนี้มาเนี่ยเราก็ได้ทำการนัดหมายไว้แล้ว คืออันนี้ไม่
ในหน้าของเรา
ในหน้าของเราในหน้าอยู่เนี่ยจอดรถอยู่แต่ต้องเข้าบ้านเขาไปก่อนมั้ง
อยู่ไหนครับ
คือในท่าเนี่ยก็จะน่าคุ้นๆนะ เป็นเพื่อนเราเองคือน้าเอ๋นะเขาพอดีเขาเป็นเจ้าถิ่นเขาอยู่ปากช่องมา15 ปีแล้ว แล้วเขาก็จะรู้จักโน่นนี่ใช่ไหม
จริงเหรอ
เออเราโดนหลอกมาหรือเปล่าป๊า
เหมือนจะโดนหลอกนะในหน้าพามาที่ไหนเนี่ย
ในหน้า
เป็นไร่ข้าวโพดใช่ไหมครับ
เป็นไรก็บอกไรอ้อยอ่ะ
ไร่อ้อยอ้อย
พูดผิดอีก อันนี้เรามาถึงบ้านเพื่อนของ ในหน้าของเรานะ
ทำงานอยู่ท่ามกลางไร่
ท่ามกลางเออใช่
อ้อยนะ
ถ้าชอบนะเดี๋ยวพาไปต่อไม่ยาก
แล้วที่เจ็ดไร่ของเราเท่ากับครับเดินเข้าไปสักกี่เมตรครับรู้ไหมครับพ่อ
ประมาณสัก10 วาเนี่ยมันอยู่ที่ช่วง
10วา แล้วตอนนี้คือเจ้าของที่เขาปลูกมันสำปะหลังอยู่ครับขอให้คนอื่นเช่าปลูกคุณแม่สรุปนี้คือยังไงครับ
ก็
ก็คือตรงเนี้ยมี7 ไร่แต่ว่ามันเป็นที่โฉนด
เป็นที่โฉนดนะ แต่ไม่มีทางเข้า
ใช่แต่ว่ามันจะมีที่ของกรมธนารักษ์ที่เราจะต้องซื้อด้วยไม่แน่ใจเหมือนเป็นที่ทหารมันขวางอยู่เราจะต้องซื้อตรงนี้ด้วยเพื่อที่ว่าเราจะได้มัน
คืออะไรครับไม่เข้าใจ
เราจะได้เข้าออกได้สบาย
จะได้มีทางเข้าออกได้จากถนนตรงนี้ก็จะสรุปว่าตรงเนี้ยจะต้องถ้าซื้อจริงต้องซื้อ10 ไร่
เอาที่แถวนี้เขายังไม่ลาดยางเข้ามาหรอครับพ่อเขาจะลาดเมื่อไหร่ครับ
ก็ปีหน้าเนี่ยคงจะได้ช่วงนี้ลาดยางช่วงนี้ประมาณ 600 เมตร
<laughs> ซื้ออะไรไหมคุณแม่
<laughs> เดี๋ยวนี้
ดูมันยากไปไม่รู้จะ ดู
ศึกษาข้อมูลก่อนถึงแล้วค่ะ
ในหน้าที่นี่คืออะไรครับ
ไร่ของ ไร่สวนผักของน็อตครับ
ของเพื่อน
ของเพื่อน
คนหนึ่ง
อันนี้มันเป็นสวนผักของเพื่อนเอ๋ชื่อว่าไร่นิรามิตอุ้ยผมนึกว่ารถไหลตกใจชื่อว่าไร่นิรามิตสุขเขาก็ทำเป็นสวนปลูกผักแล้วก็มีเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะ
เหรอ
ค่ะ
เฮ้ยที่ตรงนี้ก็สวยคุณแม่
มันมีภูเขา
มันมีความเนินหน่อยเนาะมันไม่ลาดแบบตรงนั้น
อันนี้มาดูอีกที่หนึ่งนะคะอันนี้แต่อันนี้มันใหญ่อันนี้มัน28 ไร่ใหญ่มากแต่วิวดีมากเลยตรงนี้คือมันแบบข้างหลังเป็นเขา วิวสวยงามแล้วก็ข้างหน้ามีถนนแบบถนนลาดยางมาเสร็จสรรพ
แล้ว
ถนนดี
ราคาเท่ากันนะครับ ระหว่างแปลงหน้าแปลงหลัง
ครับผม
ตอนนี้ไร่เท่าไหร่ครับ
650,000ครับ
650,000
ครับผม
เป็นโฉนดนะครับ
โฉนดผม
จริงๆอยากได้แค่5 ไร่เองครับพี่
5 ไร่นะครับ5 ไร่ก็มีครับแต่มันเป็นไร่ละล้านเลยครับลงจากไอ้ชัยมามาประมาณสัก3 กิโลครับ
สวยไหมคุณแม่
สวยแต่ใหญ่ไปเลยมีคลองด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะเดินไปดูคลอง
เดี๋ยวนี้ยังไม่ถึงคลองอยู่เหรอครับ อ้าว เฮ้ยใหญ่เกินแล้วอ่ะ ถ้านะเธอหยุดสร้างบ้านเลยคุณแม่มาซื้อที่ตรงนี้โอเคไหม
บ้านกรุงเทพไม่สร้างแล้ว
อืม
อ้าวแล้วมันไหลเหรอ
อ๋อ
ไม่ไหลครับนี่น้ำมันฝนยังตกน้ำยังไม่ไหลเท่าไหร่ครับ
ถ้าหน้าน้ำเป็นยังไงคะ
น้ำก็จะเต็มคลองนี่แหละครับ
มันก็จะดำๆใช่ไหมครับ
มันก็จะล้นออกมาปากท่อนี่แหละครับ
เฮ้ยที่ของเรามีคลองด้วยคุณแม่ ตอนแรกนึกว่าถึงแนวนี้สองแปลงปรากฏว่า
แปลงหนึ่งอยู่นี่
แกเอานี้เอาให้เขา2 ไร่แล้วแกก็มาอยู่ตรงนี้
<laughs>
ทางเข้า
เฮ้ยแต่ตรงนี้ก็ใกล้เขาขึ้นไปสิ
ใช่ไง
ไม่แต่14 ไร่อะต้องซื้อถนนทางเข้าด้วยไง
อืม
มันยิ่งใหญ่ไปใหญ่ แล้วนี่ถึงแนวต้นไม้ไหมครับ
ครับเนี่ยครับจะไปแนวนี้แหละครับแนวต้นไม้ลงมานี่ครับ
แล้วเลยต้นไม้เนี่ยเห็นมีบ้านคนอยู่
เนี่ยแนวต้นสะเดานี่เลยครับ
เป็นไงคุณแม่ถูกใจไหม
ถ้ามีเงินน่ะก็ซื้อได้ แต่ไม่มีเงิน
เอาเงินหายไปไหนหมดนะ
เอาไปสร้างบ้านกรุงเทพหมด
แต่เขาบอกต้องแบ่งถนนนะทางเข้าอ่ะก็แบ่งเป็น2 ไร่เลยป่ะที่ตรงนี้ถูกใจเลยค่ะคือแค่เดินเนี่ยเหนื่อยมากนะแค่เดินจากหัวแปลงไปท้ายแปลงนะ
จะหัวแปลงไปท้ายแปลงจะเป็นลมถ้าหน้าหนาวคงอากาศดีมากเนาะ ปากช่อง
นี่มาดูอีกที่หนึ่งนะครับ
มาดูอีกที่แล้วค่ะ
พวกนี้คือ30 ไร่
ครับผม 30ไร่
ถ้าแบ่ง ซีกนู้นไป 10 ไร่
แบ่ง ครับแบ่ง10ไร่ทางด้านนู้น
ก็แบ่งเป็น3ส่วนเนี่ย
ครับ
10 ไร่
ครับผม
อ๋อ แล้วถนนนี้แบบว่าถ้าหน้า ฝนตกมันวิ่งได้ไหมอ่ะ
ฝนตก ก็ผมก็วิ่งเข้าได้อยู่ครับรถปิกอัพวิ่งเข้ามาทำไร่ทำสวนได้
กี่ไร่ตรงนี้
ตรงนี้ก็น่าจะอยู่10 กว่าไร่ครับ
10 กว่าไร่มีที่กลับรถไหมครับเนี่ย
มีครับ
<laughs> ตกใจ <laughs> ขึ้นมาลำบากนิดนึงตรงนี้
มันแคบ
มีอีกไหมครับมีพาไปดูอีกไหมครับ
เดี๋ยวจะไปดูไอ้ที่ติดเขาลูกเนี่ยจะมองเห็นเขาใกล้ๆลูกเนี่ยแต่มันเป็นของพ่อเป็นนค
ครับ กี่ไร่ครับ
13 ไร่ครับ
โหแต่มันมีเนี่ยมีดอกหญ้าดูสวยเลยคุณแม่
แกจะเอาไว้ใช่ไหม
<laughs>
แกก็กลัวรู้แล้ว
เกิดอะไรขึ้น
เรามาอยู่บ้านเพื่อนไงบ้านในเพื่อนที่ไม่ได้นะไม่ใช่เป็นแล้วเราเป็นเพื่อน
แล้วมีเสียงจุดจุดจุด
แล้วมันเป็นเสียงอยู่หลังคาไงเมื่อกลางวันมาก็ได้ยินแวบๆแล้วนี่มันหนักมากอ่ะ
นึกว่า อะไรคะ
หนูมีกี่เมา เลยบอกไปเอากลับบ้านเพื่อนบอกไม่ใช่เป็นนกพิราบเพราะว่ามันก็กลัวเหมือนกันแล้วมันเลยให้คนปีนไปดูเหรอ
ใช่
แล้วเลยพบว่าเป็นนก
หนูเป็นนกเป็นนก
เป็นนก
เป็นนกเป็นนก
เอาสรุปก่อนที่ไปดูที่วันนี้ก็ดูกันจนค่ำมืดพระอาทิตย์ตกดินดูหลายที่มากเลยดูจนจำไม่ได้เลยอะไม่รู้ว่าอะไรตรงไหนละ
แต่ที่ถูกใจ
เหนื่อยมากอะ
สุดคือ
คือไอ้ที่28ไร่อะ
ที่เราเดินเดินไปมีคลอง
ใช่ที่เดินเดินแล้วมีคลองแต่ว่ามันเยอะไปใหญ่ไปไงก็คงไม่ซื้อไม่ไหวอ่ะเขาแบ่งขายด้วยนะแบบ14ไร่14ไร่ใช่ป่ะ10กว่าไร่ข้างหน้า
14 ไร่กับ14 ไร่
เออทีนี้อาจจะแบบพี่ก็คิด
ประมาณ 14 ไร่ก็ยังเยอะอยู่
14ไร่ก็ยังเยอะไปเราจะเอา5 ไร่
14 ไร่นี่คือแค่เดินยังเหนื่อยเลยเนอะ
เนื่องด้วยรถติดนะเข้ากรุงเทพเพราะมันเป็นหยุดยาวใช่ไหมรถติดแดงฉาเลยดู Google Map แล้วเลยยังไม่กลับแล้วก็เลยกินข้าวลันลาแล้วก็มาบ้านเพื่อนก่อนเนี่ย เลยยังไม่กลับสักทีน้องพิมพ์ก็อยู่กรุงเทพน้องพิมพ์ก็โทรมาบอกให้เข้านอนไปละโอ้เราจะได้กลับบ้านกี่โมงคะอ่ะลากันไปก่อนบ๊ายบา ย